สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire วันนี้เราจะมาเล่นแค่ครั้งเดียวก็พอนะคะ นี่คือตัวละคร มันก็จะมีหลายตัวละครให้เลือกถ้าใครอยากจะเลือก ตัวนี้ก็สวย ตัวนั้นก็สวย ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย ตัวนั้นก็สวย สวยหมดทุกตัว อันนี้คือที่อัพเลเวล เราก็จะไปเริ่มเล่นกันเลย รอมันโหลดก่อนนะคะ มาแล้ว เข้ามามันก็จะมีลักษณะแบบนี้เพราะมันอัปเดตใหม่ในปี 2000 นี้ เฮ้ย ของเล่นอะไร เปิด สายเต็ม ได้แล้ว 20 เหรียญ อันนี้คือได้เล่นกับเพื่อนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาให้เลือก อันนี้คือ 3 2 1 ถ้า 1 แล้วก็จะเข้าเกมเลย ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาบอกเลยนะคะ ถ้าพี่พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้หรือว่าช่องนี้ กดไลค์ให้ด้วย ไม่ต้องกดติดตามก็ได้นะ เพราะมันกดติดตามไม่ได้อยู่แล้ว เอานะคะ เราลงตรงนี้ เราจะมาเล่นโซโล่ เล่นเดี่ยว แต่ห้ามอยู่ใกล้ศัตรูเด็ดขาด ถ้าเราอยู่ใกล้ศัตรู มันก็จะแบบตายเร็ว เพราะเราบางครั้งก็ยังไม่ได้ปืน บางครั้งก็ได้ปืนแตก เล่นไม่ค่อยเก่ง ถ้าถึงพื้นแล้วเดี๋ยวค่อยต่อ เล่นต่อดีกว่า ไม่ต้องตัดหรอก ขี้เกียจตัด ถึงพื้นแล้วก็ต้องรีบไปหาอาวุธหรืออะไรเลย อ๋อ นี่คือคำเตือนคือถ้าใครเห็นเขียวๆตรงนี้ ห้ามไปทำให้มันระเบิด ถ้าทุบจนมันระเบิดเราก็จะตาย นี่คือหลอดเลือดของเรา ถ้าใครเห็นเห็ดในระหว่างที่กำลังเล่นอยู่ก็สามารถกินได้ แล้วมันก็จะขึ้นหลอดเลือดอันใหม่ก็คือ อันสีฟ้านี่คือเราสามารถสะสม ถ้าเราสะสมได้เยอะที่สุดเป็นร้อยๆหรือพันๆ เราก็จะ โอ้ยเดี๋ยว ลงแป๊บ เราก็จะสามารถเลือกซื้ออะไรก็ได้ แต่มันต้องใช้ของที่เราสะสมมานานเยอะๆ แต่ตัวนี้เราต้องหาปืนก่อน ถ้าไม่เห็นปืนก็มีโอกาสตายได้ 100% เลยนะคะ แต่วันนี้จะจบคลิปเร็วหน่อยนิดนึง เพราะ ในการเล่นน่ะ แบตมันหมดเร็ว บางครั้งก็หมดช้า ก็ เลยต้องจบคลิปเร็วหน่อย ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าทำไมถึงต้องจบคลิปเร็ว แบตจะหมด เราขี้เกียจเดินเราก็จะไปแบบนี้เลย โอ้ย ชนอะไร โอเค จอดตรงนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ ตอนนี้คือต้องไปหาปืนหาของ ก่อน เราได้ปืนแล้วอันนึง ตอนนี้คือเหลือ19คน นี่ เหลือ19คน และนี่ก็ คือแมวชื่อว่ามิวมิว แมวของพี่เอง โห โชคดีนะเนี่ย มีของเยอะ โห โชคดีขนาดนี้ ไม่ต้องโชคเขาแล้วก็ได้ เราจะมาขี่มอเตอร์ไซค์กันนะคะ ถ้าใครขี้เกียจเดินก็ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะขี่ไม่ได้ ใครห้ามก็ขี่เลย ไม่ต้องกลัว นี่ก็แค่เกม เราจะไปเขต ที่มีคนเยอะที่สุดคือ เขตพริก เขตพริกตรงนี้คือเป็นเขตที่มีคนเยอะที่สุดในโลก เพราะฉะนั้น เราจะ ไปตรงนี้ เราก็ต้องตามเส้นที่เราขีดไว้ ถ้าเห็นคนระหว่างทางทุกคนบอกเลย ถ้าใครได้ขี่รถระหว่างทางอยู่ก็เห็นคนแล้วก็สนุกมาก เพราะเราได้ขี่รถเหยียบ แล้วก็สะใจ มีความสะใจด้วยนะนิดนึง เกมนี้ก็จะมีความรุนแรงสักหน่อย แต่ ให้รู้เพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุก ห้ามไปเลียนแบบในความชีวิตจริงนะคะ ในชีวิตจริงห้ามเลียนแบบเด็ดขาด ในการเล่นขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ อ๋อพี่ลืมบอกพี่เคยเล่นกับเพื่อนที่สนิทมาแล้วคนนึง นี่คือที่ที่เราลงประจำมาก ถ้าใครที่ดูคลิปนี้ชื่อหนูดีนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย ใครที่ชื่อหนูดีกดไลค์ให้ด้วย ไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไร ถึงแล้ว เขตที่มีคนเยอะที่สุด มีคนลือกันว่าเกมนี้ก็คือเขตตรงนี้แหละ เขตพีคมีคนเยอะที่สุดแต่มาแล้วไม่เห็นมีคนเยอะเลย น้อยมาก ถ้าอยากให้รู้จริงว่ามีคนเยอะก็ อย่าขี่รถ แล้วก็เดินหาเอา หรือว่าจะขี่รถให้มันมีเสียงดังก็ได้ แต่ต้องขี่คันใหญ่ เหมือนจะไม่มีคนเล่นแล้วนะคะ เหลือแค่11คนก็ว่าอยู่คนทำไมถึงน้อย นี่11คนเรื่องนี้ เขาว่าสังหารคือการฆ่า คือเราฆ่าไปกี่คนแล้ว เฮ้ยนั่นไง ด้านหลัง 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 สกินเหมือนเพื่อนพี่เลย โอ้ ได้อันนี้ โห ตะกะมาก กดออกเลย วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย บ๊ายบาย